ที่เหมือนกับคนไทยเวลา แขวนให้เด็กบนเปนอนนะครับ มันก็จะมีตัวใหญ่ตัวเล็ก เป็นลูกๆลงมาเป็นกลุ่ม นะครับใบนี้ก็เหมือนกับตัวนั้นนะครับสื่อในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสนใจในเรื่องของศาสตร์พวกนี้เนี่ย เราก็สามารถศึกษาหาความรู้กับมันได้นะครับ มันจะคล้ายๆกับไพ่เหมือนกันในเรื่องของไพ่ทาโร่ นะครับเพียงแต่ว่ามุมมองหรือความหมายของมันน่ะจะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับอยากจะเรียนศาสตร์พวกนี้ ก็สามารถติดต่อได้เพราะเวลาตรงนี้เนี่ยถ้าไปถามบอกว่าให้ผมบรรยายทั้งหมดทั้งยี่สิบห้าใบเนี่ย มันคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยอยากจะขอพูดในสรุปว่าถ้าใครสนใจศาสตร์เหล่านี้นะครับก็สามารถมาศึกษาได้นะครับผมจะเปิดสอนนะครับที่สมาคมโหราศาสตร์ ในที่สาขาของวัดราชนัดดาแล้วก็ สาขาวัดวัดโสมนะครับโครงการป้อมปราบนะครับ วันที่สอนเนี่ยจะมีอยู่แค่สามวันก็คือวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ แต่วันไหนเนี่ยก็ติดตามข่าวสารได้นะครับที่สมาคมทั้งสองสาขาครับผม ขอบคุณมากครับ
ฮัลโหล นะครับเราก็ได้รับเราก็ได้รับทราบเรื่องของศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขคร่าวๆในตัวเลขโดยนี้หมายถึงเรื่องของตัวเลขของบ้าน นะครับถ้าเราลองสังเกตดูเนี่ยเรื่องตัวเลขเนี่ยมันก็คือเรื่องของดวงดาว นะครับผมและเรื่องของศาสตร์เราลองมาปรับใช้กันดูอย่างที่อาจารย์จิตรพระสอนท่านบอกมาเมื่อกี้นี้นะครับผม แล้วก็เป็นเรื่องของอักษรรูนอย่างที่อาจารย์เอกพูดนะครับอักษรรูนเนี่ย ที่ก่อกำเนิดของเทพโอดินนะครับถ้า นักพยากรณ์ที่ใช้ไพ่ยิปซีนะครับเทพโอดินนี่อยู่ในใบไหนก็คือ ใบ The Hangman นะครับการเสียสละ การเสียสละทำทุกกริยาทำให้เรารู้จักบรรลุที่จุดสูงสุดจุดที่ตันสุดอาจจะมีแสงสว่างก็ได้อะไรประมาณนี้จะได้ค้นพบกับสิ่งที่ใหม่ๆก็คืออักษรรูนในที่นี้สิ่งเหล่านี้เรามาสามารถมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราได้นะครับผมบางทีคนเราเนี่ยถึงจุดตันที่สุดเราอย่าเราอย่าพูดคิดว่ามันเป็นจุดที่ตันที่สุดในชีวิตนะครับผมมันเหมือนไพ่ The Death ที่แบบว่าการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงการสิ้นสุดเพื่อที่จะไปสู่ The Sun อะไรพวกนี้สิ่งเหล่านี้เราสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราได้นะครับผมอ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ น้องจูนแล้วเป็นศาสตร์ต่อไปเป็นศาสตร์อะไรครับน้องจูน
ศาสตร์วิชาโหราศาสตร์ไทยค่ะ
นะครับนะครับโดยขอเชิญ โหราศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นโหเป็นวิชาที่ที่เท่าที่ผมทราบมาเป็นวิชาที่ต้องใช้เวลาเรียนค่อนข้างเยอะน่าจะมีรายละเอียดค่อนข้างมากนะครับผมวันนี้ก็เลยต้องขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ สุพิชชา พืชนุกุลนะครับ แล้วก็
อาจารย์พายัพ วชิโรค่ะ
นะครับขอเรียนเชิญเป็นเกียรติขึ้นมาบรรยายให้กับทุกๆท่านได้ทราบนะครับขอบคุณเสียงปรบมือดังๆนะครับครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะฮะท่านมวลสมาชิกนะและท่านแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับการเชิญมาเพื่อบรรยาย และพยากรณ์ดวงชะตาดวงเมืองในวันนี้นะครับ ผมเองได้รับเกียรตินะฮะจากมวลสมาชิกทั้งหลายให้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทย ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือว่าโหราศาสตร์ไทยเป็นแม่บทวิชาสำคัญ ที่ใช้เวลาในการศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าผมใช้คำว่าทั้งชีวิต ซึ่งโหราศาสตร์ในประเทศไทยเนี่ยมีหลากหลาย นะฮะเกี่ยวกับเรื่องสายเส้นทางที่มา ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มา ในกรณีที่โหราศาสตร์ไทยได้มีการกระจายตัวออกสู่สังคม ได้มีการแบ่งเป็นโหราศาสตร์สายบ้านสายวัดและสายวัง ซึ่งการพัฒนาของโหราศาสตร์หลายเส้นทางเนี่ย ทำให้เกิดลักษณะการพยากรณ์อยู่หลายมุม หลายรูปแบบ ผมเองเนี่ยฮะมีความมิสาของการค้นคว้าแล้วก็ทุ่มเทมา ในปีนี้ก็เข้าปีที่ยี่สิบสี่ ที่ผมอยู่ในวงการโหราศาสตร์ เสร็จแล้วนะครับก็คือว่ามุมมองโหราศาสตร์ไทยที่ผมได้เปิดอบรมหรือเปิดสอนอยู่นั้นคือโหราศาสตร์ไทยในระบบเรือนธาตุ หลายคนและหลายท่าน เกิดสภาวะความเข้าใจว่าโหราศาสตร์ระบบเรือนธาตุคืออะไร หลายท่านก็มักว่าเป็นการใช้ธาตุมาทายหรืออันนั้นคือส่วนหนึ่ง แต่คำว่าธาตุในอดีตนั้น เป็นลักษณะของการกล่าวนาม ที่แทนค่าพลังงานของดวงดาว เพราะในอดีต นักโหราศาสตร์รุ่นเก่ายังไม่มีความรู้ในในคำว่าพลังงานซึ่งเป็นนามนามหนึ่ง จึงใช้คำว่าธาตุเข้าครอบงำและครอบคลุมในความหมายเช่นนี้ ในกรณีดังกล่าวนี้นะฮะหมายถึงสภาวะ ของโหราศาสตร์ที่มองเรื่องพลังงานในเชิงลึก คำว่าพลังงานในเชิงลึกหมายถึง การเรียนรู้เรื่องการแลกเปลี่ยนพลังงานของดวงดาวบนจักรวาลการทำความเข้าใจ นะฮะการมองถึงลักษณะของการส่งกระแสและการมองถึงผลกระทบ ที่มีผลต่อชีวิตของมนุษย์นะครับ ซึ่งนักศึกษาโหราศาสตร์ไทยทุกๆท่านเองเนี่ยหลายท่านนะครับศึกษามาเนี่ยยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปี แล้วผมเองถือว่ายังอายุน้อยนะฮะแค่ยี่สิบสี่ปี นะเทียบกับหลายท่านแล้วอายุมากกว่าเยอะเลยทีเดียว จริงๆแล้วดวงดาวทั้งหลายบนท้องฟ้าเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนพลังงานกันอยู่โดยตลอด ตั้งจริงๆแล้วก็ในความหมายของดวงที่แลกเปลี่ยนพลังงานกันเนี่ยแลกเปลี่ยนกันและแปรสภาวะกันตั้งแต่แรกเริ่ม ตั้งตั้งแต่แรกเริ่มคืออะไร ตั้งแต่เราเฉลิมรูปดวงชะตาขึ้นจำลองจักรวาลเป็นทรงกลม เข้ามาสู่รูปดวงชะตา เขียนดาวขึ้น ในสองราศีดวงดาวก็เปลี่ยนกระแสตั้งแต่บัดนั้น ในกรณีของการเปลี่ยนกระแสดวงดาวเหล่านี้ ในบุคคลที่ศึกษาโหราศาสตร์เนี่ย ในเชิงลึกเนี่ยใช้ความสำคัญเกี่ยวกับเชิงการเปลี่ยนผันของพลังงานดาวมาก อาจจะต้องใช้เวลาเรียนใช้เวลาค้นคว้ากันนานและบางส่วนเป็นวิชาปกปิดในเชิงลับ ซึ่งโหราศาสตร์ไทยต้องขอกล่าวกันโดยทั่วกันว่า ยังไม่มีตำราโหราศาสตร์สมบูรณ์เขียนลงจำหน่ายออกมา เป็นเพียงแต่ว่าตำราเบิกทางเท่านั้น เนื่องจากว่าบุคคลผู้รู้ได้เอาวิชานั้นสูญสลายไปกับสังขาร แล้วเรียกว่าตายตามผู้รู้ นะอันนี้เนี่ยผมเสียดายมากในหลายสายที่สำคัญสำคัญ ทำให้นักโหราศาสตร์ยุคหลังเนี่ย ลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ ในการเรียน ในการค้นคว้าและการมอง นะครับกว่าจะได้วิชาที่ดีสักวิชาหนึ่ง บางคนต้องเสียเงินมาก บางคนต้องตามครูแล้วตามครูอีก จนกว่าจะได้วิชาที่ดีขึ้นมา กระแสสัมพันธ์ลักษณะของดวงดาวมีการแลกเปลี่ยนกันในเชิง พลังงานนี่มีอยู่สองลักษณะได้แก่หนึ่ง ลักษณะในเชิง มุมดาวหรือทัศนสัมพันธ์ นะฮะ ก็จะกล่าวด้วยว่ามุมร่วมราศีมุมตรีโกณมุมเล็งและมุมโยก อันนี้ยังไม่รวมมุมจตุโกณซึ่งเป็นมุมสี่หรือสแควร์ นะครับเพราะว่า สภาวะของไทยนะจะใช้ในมุมจตุโกณต้นธาตุใหญ่ นะครับแต่มีการพัฒนาขึ้นมาจนเกิดผลในปัจจุบันว่า มันมีการจตุโกณแล้วเกิดผลจริงแต่อันนี้ก็ยังต้องศึกษากันต่อไป ส่วนลักษณะการแปรเปลี่ยนพลังงานในเชิงของระบบธาตุนั้นจะมีลักษณะ การปรับกระแสพลังงาน ที่แตกต่างกัน หนึ่ง คือลักษณะการสัมพันธ์ด้วยการสัมพันธ์ทางเรือนเกษตรสองลักษณะสัมพันธ์ด้วยการตามกระแสดาวเกษตรสาม ลักษณะสัมพันธ์แบบโยกส่งหรือโยกสัมพันธ์ ตรงนี้เนี่ย อาจจะคล้ายในลักษณะมุมสัมพันธ์แต่แตกต่างกันมากนะครับ สี่ลักษณะการสัมพันธ์ในเชิงเบียน คำว่าเบียนในโหราศาสตร์ นะฮะในเรือนชะตาเนี่ยไม่ได้เรือนธาตุไม่ได้หมายถึงการทำลายแต่เป็นการส่งกระแสไปข้างหน้าผลักดันดาวดวงหน้าที่รับกระแสต่อเนื่อง ไม่ได้หมายถึงการทำลายนะฮะไม่ใช่การเบียนให้โทษนะครับ ในลักษณะดังกล่าวเนี่ยในเชิงวิเคราะห์ประมวลผลเนี่ยนะฮะ ในลักษณะธาตุเนี่ย จะมีการเริ่มต้นความเข้าใจเนี่ย พื้นฐานเลยที่ท่านอาจจะเรียนกันแล้วคือเรื่องของธาตุดาวธาตุราศี แต่ในขั้นพัฒนานั้นเนี่ย คือต้องดูกระแสของดวงดาวตั้งแต่ต้นไปจนถึงสิ้นสุด นะครับ นะฮะในกรณีของการมองลักษณะกระแสของดวงดาวตั้งแต่ต้นถึงสิ้นสุดนั้นเนี่ย นะฮะต้องค่อยๆวิเคราะห์นะฮะแล้วก็ค่อยๆมอง นะครับท่านผู้ช่วยครับ ขึ้นดวงแรกครับ นะฮะในดวงตัวอย่างบนกระดานนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่ กระแสนะครับของดาวอาทิตย์ หลายคนบอกว่าอาทิตย์ตกตกน้ำพังไม่ดีไม่ใช่ฮะ กระแสของดวงดาวไม่ตอบโจทย์แค่ตรงนั้นอย่างเดียว พลังงานของดวงดาวในระบบธาตุเนี่ยเมื่ออาทิตย์สัมพันธ์อังคารแล้ว กระแสของอาทิตย์ไม่ใช่ทายอาทิตย์แค่ดวงเดียวจะมีกระแสของอังคารที่เป็นเกษตรราศีเมษมาคุ้มหลังของอาทิตย์อยู่ ซึ่งหมายถึงว่าตั้งทายอาทิตย์ไปตามแรงของอังคาร ทายอย่างไร อาทิตย์แปลว่าเกียรติศักดิ์ศรียศตำแหน่ง แต่เมื่อเข้าไปสู่กระแสอังคารแล้ว ดาวอังคารจะเป็นตัวตอบโจทย์ในราศีเมษที่อังคารเป็นเกษตร ซึ่งหมายถึงบุคคลคนนี้มีความกล้าแกร่งขยันอดทนต่อสู้ อังคารตัวนี้เอง จะเป็นตัวตอบกระแสอาทิตย์ว่า แม้อาทิตย์ตกน้ำ ก็ขยันบากบั่นต่อสู้และดิ้นรน ในกรณีดาวอังคารที่อยู่ในราศีเมษนั้นถูกพระเคราะห์เสาร์ตั้งเร็ง กระแสที่ส่วนสัมพันธ์ในตรงนี้ พระเคราะห์เสาร์ มีตำแหน่งเป็นอุดตั้งเล็งกระแสอังคารอยู่ พระเคราะห์เสาร์ที่มีตำแหน่งอุดนั้นจะให้ผลด้านอำนาจ เกียรติชื่อเสียง จึงโยงถึงในกระแสของอาทิตย์ตีกลับมาสู่ราศีพิจิกนะครับ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ท่านเห็นและมองเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ในระบบธาตุอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้ก็พอแก่เวลาสมควรเพียงเท่านี้ก็ฝากวิชานี้ไว้นะครับว่าเป็นบทวิเคราะห์ในเชิงพลังงานเชิงลึก ก็ขอให้ทุกท่านที่ศึกษาโหราศาสตร์มาขอให้จงมีแต่ความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าครับผมสวัสดีครับ
ค่ะกราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะดิฉันอาจารย์สุพิชาพืชนุกูลคือฟังอาจารย์พายัพแล้วรู้สึกว่าทางการมากเลยอ่ะวิชาการมากเลยอ่ะแล้วก็ เหมือนกับได้ความรู้มากมายเลยในวิชาโหราศาสตร์ไทยเป็นระบบเรือนธาตุนะคะของอาจารย์พายัพซึ่งถามว่าวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ย มีหลายอย่างนะคะก็คือหมายถึงว่าในวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยแยกเป็นระบบเรือนธาตุอะไรต่างๆแต่ถ้าจะให้พูดวันนี้นะคะ คือฟังแล้วแต่ละคนเนี่ยมองแล้วเนี่ยเงียบเลยแล้วมันเหมือนกับ เหมือนกับ เหมือนกับว่ามันเป็นวิชาการมากเลยดิฉันก็เลย พูดตรงนี้ก็เลยอยากจะพูดแบบว่ามันง่ายๆเพราะว่าตัวเองก็ไม่มีสคริปต์เคยทำอะไรที่ไม่เคยมีสคริปต์เลยก็อยากจะเอาหลักหัวใจของวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะก็คือที่ได้ร่ำเรียนมาแล้วเป็นลูกศิษย์อาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักหัวใจของวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็มีอยู่สองอย่างง่ายๆเลยนะคะเขาเรียกว่าเรือนชะตา เรือนชะตา ภพนั่นแหละที่บอกว่ามาจากเรือนชะตาก็คือเรียกว่าภพกับดาวบนท้องฟ้านะคะดาวบนท้องฟ้าก็คือมีตั้งแต่พระอาทิตย์ถึงมฤตยูเพราะฉะนั้นถามว่า สองอย่างเนี่ยเป็นหลักที่มาที่มาเป็นโหราศาสตร์ไทยที่ว่าเป็นหลักและหัวใจแล้วก็เป็นวิชาที่บอกว่าต้องมีเหตุไง ต้องมีเหตุแล้วผลมันถึงตามมาเหตุก็คือคุณต้องมีเรือนชะตานั้นก่อนนะคะเรือนชะตานั้นก็คือเป็นภพภพที่ว่านี้ก็หมายถึงสถานที่ตั้งและเนี่ยคือเป็นต้นเหตุแล้วเมื่อมีเหตุแล้วตัวที่จะมาแสดงให้เหตุนั้นเกิดก็คือดาวนั่นเองถามว่าเรามาจากตรงไหนเราก็เอามาจากพระอาทิตย์ถึงมฤตยูนั่นเองหลักที่จะทำความเข้าใจทุกคนจะใช้คำพูดบอกว่าวิชาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเรียนยากนะ มันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะพูดคำว่ายากก็น่าจะยากอยู่เพราะว่ากฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันมีเยอะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าอยากจะบอกทุกคนให้รู้ว่าอย่างเมื่อกี้เจอลูกศิษย์เนี่ยข้างหลังหนึ่งคนเขาไม่ได้เรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยแต่เขาถามว่าดิฉันสอนอะไรดิฉันบอกว่าโหราศาสตร์ไทยเขาบอกโอ้ยากมากเรียนกี่รอบกี่รอบก็ไม่เคยได้หลักไม่ว่าวิชาอะไรที่คุณเรียนไม่จำเป็นต้องวิชาโหราศาสตร์ไทยเลยอยากจะบอกและฝากถึงลูกศิษย์ข้างหลังว่าคุณใช้หลักนิดเดียวก็คือทำความเข้าใจเมื่อคุณทำเข้าใจทำความเข้าใจกับสิ่งที่คุณเรียนคุณอย่าใช้ความจำคือคนเราเนี่ยจำแล้วมันลืมได้ง่ายแต่ถ้าคุณใช้หลักของการทำความเข้าใจเข้าใจแล้วเนี่ยมันลืมได้ยากนั่นเองเหตุเหมือนกับว่าเรือนชะตาที่ว่าตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมาจากสิบสองราศีสิบสองราศีนี้ก็คือสิบสองเรือนซึ่งมาจากจักรราศีเมื่อเราผูกดวงกันแล้วทุกคนในเรือนชะตาเนี่ยสิบสองราศีเป็นแผนผังและก็แผนภูมินะคะของมนุษย์ทุกคนเลยที่เป็นคันชีวิตของแต่ละบุคคลที่อยู่ในวิชาโหราศาสตร์ไทย เริ่มตั้งแต่ต้นที่บอกว่า เราเริ่มมาตั้งแต่ต้นที่บอกว่าสิบสองเรื่องสิบสองเรือนซึ่งถ้าโหรจะใช้คำพูดว่าอย่างเนี้ยเรื่องที่หนึ่งเนี่ยตนุนะคะเรื่องที่สองกดุมภาสาชะรวมไปถึง เรื่องที่สิบสองคือเรื่องสุดท้ายเนี่ยเรื่องของวินาศแต่ถ้าจะให้รวมบอกว่าเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องอะไรดิฉันไม่อยากจะใช้คำพูดเป็นศัพท์โหรอยากจะให้แบบสบายๆหนึ่งคือความเป็นมนุษย์ทุกคนต้องมีตัวมีตนบุคลิกภาพของตัวเองสองทุกคนต้องมีการเงินต้องทุกคนต้องมีการเงินต้องมีทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองสามทุกคนต้องมีเพื่อนต้องมีการเดินทางสี่ทุกคนเนี่ยต้องมีพ่อมีแม่บ้านที่ดินหลักทรัพย์ห้าทุกคนเนี่ยนะคะต้องมีบุตรหรือบริวารหกทุกคนเนี่ยต้องมีความเจ็บไข้ได้ป่วยอุปสรรคต่างๆนานาและเจ็ดแต่ละคนเนี่ยแน่นอนเลยต้องมีคู่ครองปัตตนิคู่ค้าคู่สัญญาขอคู่สวนิดนึงนั่นคือเขาเรียกว่าภพที่เจ็ดและแปด แปดตรงนี้คือเรื่องอะไรเรื่องของความสูญเสียเรื่องของความเสียใจเรื่องของการร้องไห้เก้าแน่นอนแล้วทุกคนเนี่ยต้องมีคันลองชีวิตของตัวเองคือความดีงามคือความเป็นสุภะเรื่องความดีงามที่เราจะก้าวเข้าไปสู่จุดนั้นแล้วก็สิบเอ็ดอ่าสิบนะคะเรื่องของอะไรอ่าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานการกระทำกรรมเก่ากรรมใหม่ที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยต้องเจอในเหตุการณ์นั้นๆนะคะสิบเอ็ดเรื่องอะไรเรื่องรายได้ลาภผลสิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่าผลนั้นที่จะตามมาให้คุณนะคะสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าลาภที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นหรือเงินบัญชีธนาคารของคุณเรื่องสุดท้ายเรียกว่าเรื่องที่สิบสองคือความล้มเหลวคือความวินาศความที่สูญสลายโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวหรือกักขังและหน่วงเหนี่ยว นี่คือทุกคนเนี่ยต้องเจอในสิบสองเรื่องนี้และในสิบสองราศีตั้งแต่ราศีเมษถึงราศีมีนนั่นเองแต่ว่าคุณจะอ่านสิ่งเหล่านี้มาได้อย่างไรเมื่อมีเรื่องนั่นก็คือเหตุและเมื่อมีเหตุผลก็ต้องตามมานะคะผลที่จะตามมาคุณก็ต้องเอาดาวดาวทั้งสิบองค์ที่ว่าก็คือตั้งแต่พระอาทิตย์ถึงมฤตยูนั่นเองว่าไปอยู่ในเรื่องนั้นๆเนี่ยเป็นเรื่องอะไร ถ้าตั้งดวงออกมาในลักษณะแบบนี้เห็นได้เลยว่าคนนี้ตัวตนของเขาคือผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีกรกฎเพราะมีลัคนาที่ตั้งอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเหล่านี้ที่จะเอาใส่เข้าไปเนี่ยว่าจะเป็นผลดีหรือผลเสียอย่างไรก็อยู่ในสิบสองเรื่องนั้นคือเป็นแผนภูมิเป็นแผนผังที่จะให้รู้ว่าคันลองชีวิตจริงๆอยู่ในสิบสองราศีนะคะแล้วก็เกิดที่เรื่องของการที่จะก้าวไปสู่ยันตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งเราชีวิตหาไม่ซึ่งมันจะแตกแขนงออกไปที่ว่า แค่สิบสองราศีแหละถ้าเราหนึ่งราศีเอาหนึ่งเรื่องมากระจายนะคะก็จะเห็นผลได้ทันที ถ้าจะให้ดิฉันพูดเวลาเหลืออยู่ มีความรู้สึกคอแห้งอ่ะ <laughs> ขอโทษนะคะ แบบพูดแล้วมัน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้พูดเหลือเวลาสี่นาทีง่ายๆเลยเรายกมาสักเรื่องนะคะยกมาสักเรื่องว่า ดาวที่ทำมุมเรื่องใดในเรือนชะตานะคะเราบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องมีคู่ครองถนัดนักและเรื่องปัตตานีเนี่ยสุพิชาเนี่ยก็บอกให้รู้นะคะหมายถึงว่า เราจะหยิบยกเรื่องของคู่ครองมาสักเรื่องในวิชาโหราศาสตร์ไทยแล้วเอาดาวนั้นไปใส่ ในเรื่องนั้นๆนั่นเองถ้าเราจะบอกว่าปัตตานีนะคะที่จะให้ดีหรือมันจะเสียยกตัวอย่างว่า ปัตตานีนั้นเนี่ย ในในดวงดาวเนี่ยก็จะมีตำแหน่งของเขาอีกทีนึงว่าดวงดาวเนี่ยที่เรามาใส่ในในในตัวต้นเหตุนะคะ ก็จะมีตำแหน่งต่างๆถ้าจะจำหน่ายเนี่ย หรือจะหยิบยกมาซะทุกเรื่องมันคงไม่ได้ยกตัวอย่างว่าคนที่เรียนวิชาโหราศาสตร์ไทยแน่นอนเลยต้องหลักเกณฑ์ที่จะต้องจำดาวเกษตรทุกคนต้องใช้ดาวเกษตรนั้นๆเนี่ยให้เป็นและให้ได้และเกษตรตัวนี้ต้องใช้ถึงสิบสองราศีดิฉันกำลังพูดถึงว่าดาวปัตตนิถ้าได้ตำแหน่งนั้นเป็นเกษตรยกสักเรื่องหนึ่งนะคะถ้าตำแหน่งนั้นที่ดาวปัตตนินั้นได้เป็นเกษตรเช่นว่าดาวอะไรสักองค์หนึ่งที่เป็นเกษตรเกษตรคุณทำความเข้าใจคุณอย่าจำ ปัตตนิคืออะไรปัตตนิคือคู่ครองคือคู่สัญญาที่เรื่องนั้นๆเป็นปัตตนิเรื่องนั้นๆเป็นคู่ครองเราแล้วคุณก็เอาดาวนั้นมาใส่ที่เป็นเกษตรนะคะบอกว่าดาวสักองค์หนึ่งที่เป็นเกษตรเช่นพระศุกร์ศุกร์เป็นเกษตรอยู่ในเรือนปัตตนิ ก็หมายความว่าทำความเข้าใจกับตัวตัวที่เป็นเกษตรนี้อีกเกษตรคืออะไรเกษตรคือความมั่นคงเกษตรนี่คือความถาวรเกษตรนี่คืออาณาจักรอาณาเขตที่คุณสามารถที่จะครอบครองกับมันยันตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตายเมื่อดาวนี้ไปอยู่ในเรือนคู่ครองนิดหนึ่งพระศุกร์นั้นจะมีตำแหน่งอีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งที่เป็นพินทุบาทซึ่งตรงนี้กฎเกณฑ์ไงที่คุณจะใช้ออกคำทำนายว่าอย่างไรแต่เราไม่พูดถึงว่าตัวนั้นเป็นพินทุบาทนะเราใช้ความหมายของเกษตรนี้ก่อนที่หมายความว่าเป็นหลักเป็นฐานและความมั่นคงที่เกิดขึ้นเมื่อพระศุกร์นั้นเป็นเกษตรแน่นอนเลยคู่คุณเป็นเกษตรก็ความหมายที่เป็นเกษตรเนี่ยให้มีความดีที่บอกว่าแม้ปัจจุบันเหตุการณ์ที่ทุกคนอาจจะเจอปัญหาเรื่องของการครองคู่ที่อยู่ดูอยู่ในเรือนชะตานะคะให้มาตรวจเช็คดวงชะตาสักเรื่องแล้วเอาปัตตนิยกขึ้นมาเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าอย่างไรเสียดาวนี้เป็นเกษตรความมั่นคงที่ตอนนี้ที่คุณเกิดเหตุการณ์นั้นแค่คุณโดนเบียนณปัจจุบันนั้นเท่าเท่านั้นเองนะคะหมายความว่าโดนเบียนโดนเบียนทั้งในเรือนและดาวเนี่ยโดนเบียนซึ่งอาจจะทำให้มีเหตุการณ์นั้นๆเกิดขึ้นในเรื่องที่เสียได้ แต่สุดท้ายปัตตานีนี้ด้วยความเป็นเกษตรด้วยความหมายนะคะก็จะกลับมาเป็นคู่ครองของคุณเนี่ยได้เหมือนเดิมนี่คือยกตัวอย่างง่ายๆในวิชาโหราศาสตร์ไทยและสุดท้ายเวลาเขาบอกมาแล้วว่าศูนย์นาฬิกานะคะดิฉันก็อยากจะขอจบด้วยบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเรียนวิชาอะไร ในศาสตร์อะไรทุกๆศาสตร์ทุกๆแขนงเนี่ยมีความหมายและมีความแม่นยำอยู่ในตัวของศาสตร์นั้นๆเสมอไม่จำเป็นต้องเป็นวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะทุกๆศาสตร์มีความแม่นยำอยู่ในตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนใดๆก็แล้วแต่ฝากไว้นิดหนึ่งว่าคุณทำความเข้าใจกับสิ่งที่คุณกำลังเรียนอยู่และสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเมื่อมีเหตุผลก็ตามมาสำหรับวันนี้ตัวดิฉันเองใช้คำนิยามให้กับตัวเองคติพจน์เสมอว่าภาพลักษณ์ของชีวิตต้องลิขิตด้วยโหราศาสตร์ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่อขอกราบขอบคุณท่านอาจารย์สุพิชชาแล้วก็ท่านอาจารย์ พายัพทั้งสองท่านนะครับผม ค่อนข้างที่จะลึกซึ้งนะครับในศาสตร์นี้นะครับผมสมแล้วกับที่หลายๆท่านบอกว่ามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่สุดท้ายมาแล้วเนี่ยนะครับผมยิ่งรายละเอียดยิ่งเยอะหมายความว่าก็ยิ่งเจาะลึกได้ เยอะเช่นกันนะครับผม อ่านะครับถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาหรือติดตามต่อที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้นะครับผม ในช่วงต่อไปค่อนข้างเป็นพิธีการนิดนึงนะครับผมช่วงต่อไปเนี่ยเราจะ ขอเรียนเชิญเพื่อเป็นเกียรติ ขอเรียนเชิญจากเพื่อที่จะแจก หนังสือตำราดีๆนะครับผม ขอเรียนเชิญท่าน อาจารย์ดรบุญเลิศไพรินทร์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับขอเชิญมาแจกหนังสือ รู้ทันหมอดูรู้รู้เท่าทันหมอดูให้กับท่านวิทยากร ทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย นะครับ ขอเรียนเชิญท่านดรเลยครับผม นะครับ งั้นผมขออนุญาตบอกเอ่ยนามของท่านอาจารย์แต่ละท่านเลยนะครับผมขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ณัชชาปราณีรัตนา
ค่ะ
พูดเลย